ก่อนอื่นต้องกล่าวว่าความรักเป็นเรื่องที่สำคัญมากในชีวิตของเรา มันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสดใสและความอบอุ่นมันเป็นหัวใจของเรื่องราวที่เราเคยได้เห็นและได้ฟังมาวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของความรักที่เป็นเรื่องราวของการเริ่มใหม่กับหัวใจเดิม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดถึงมากๆ Mojo Muse Management ซึ่งเป็นผู้สร้างภาพยนตร์และซีรีส์ที่มีชื่อเสียงมากๆกำลังจะนำเสนอซีรีส์ใหม่ๆที่เรียกว่า RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิม ซึ่งเป็นเรื่องราวของความรักที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความน่ารัก ซึ่งจะพาเราไปสู่การเริ่มต้นใหม่กับหัวใจเดิมที่เต็มไปด้วยความจิ้นและความรัก ในเรื่องนี้จะมีการนำเสนอเรื่องราวของกอล์ฟและปีเตอร์สองนักแสดงหนุ่มที่แฟนๆหลงรักจากซีรีส์ The Renovation สร้างใหม่หัวใจรัก กลับมาพร้อมกันอีกครั้งในการเล่าจีบกันและกันในซีรีส์ใหม่นี้ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของความรักที่ไม่เคยจางหายและการเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิม จะเป็นเรื่องราวของความรักที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความรักในแบบของผู้ใหญ่ที่ผ่านการเรียนรู้และเติบโต ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายถึงการเริ่มกับคนใหม่ เสมอไปแต่คือการให้โอกาสหัวใจได้รักอีกครั้งอย่างเข้าใจและยอมรับในตัวตนของกันและกัน นอกจากนี้เรื่องนี้ยังมีการนำเสนอเรื่องราวของความรักครั้งเก่าที่ไม่เคยจางหายและการเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ซึ่งจะมีการเข้าพร้อมของกอล์ฟ คุณาวุธ และปีเตอร์ ปรัตถกร ที่จะสร้างเคมีความจิ้นอีกครั้งร่วมกับเหล่านักแสดงมากมายที่มีความสามารถและฝีมือดีๆ ผู้กำกับของเรื่องนี้คือ สถานพงษ์ลิ้มวงทอง ซึ่งบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เน้นความสัมพันธ์ที่จริงใจและการเยียวยาหัวใจ จึงไม่ได้มีแค่ความดราม่าหรือเน้นเส้นรักที่หวือหวา แต่มีมุมคอมเมดี้น่ารักน่ารักแทรกอยู่ตลอดเรื่องดูแล้วอบอุ่นมีความ real และร่วมสมัยถ่ายทอดผ่านภาพและโทนเรื่องที่สวยงามอ่อนโยนอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักในชีวิตจริงที่ผู้ชมจะสามารถสัมผัสได้ทั้งรอยยิ้มน้ำตาและความรู้สึกดีๆหลังดูจบในทุกตอน เรื่องราวของความรักใน RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิม จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าพูดถึงมากๆ ซึ่งจะพาเราไปสู่การเริ่มต้นใหม่กับความรักเดิมๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจิ้นจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจและเต็มไปด้วยความสดใสจึงอย่าพลาดการติดตามเรื่องราวนี้ที่จะเริ่มตอนแรกในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 เวลา 22:30 น.ทางช่องวัน 31 เรื่องย่อ หลังจากพี่ชายเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ธัน ปีเตอร์ ปรัตถกร หนุ่มโสดเจ้าของฟิตเนสก็ต้องรับหน้าที่ดูแลหลานสาว เนเน่ เพียงลำพังจนกระทั่งได้พบกับอคิน กอล์ฟ คุณาวุธ คนรักเก่าสมัยเรียนมัธยมที่หายไปเมื่อหลายปีก่อนซึ่งพา มาวิน ลูกชายไปโรงเรียนเดียวกันกับเนเน่ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นเมื่อความทรงจำในอดีตทำให้ธันต้องการค้นหาความจริงว่าทำไมอคินถึงหายไปจากชีวิตของเขา โดยไม่มีแม้แต่คำลาทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดและความสงสัยในหัวใจเมื่อกลับมาพบกันอีกครั้งธันจึงพยายามเข้าใกล้และเดินหน้าจีบอคินอีกคอระ ทั้งเพื่อรื้อฟื้นความสัมพันธ์และค้นหาคำตอบที่เขาตามหามาตลอด แม้อีกฝ่ายจะปิดกั้นแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธหัวใจตัวเองได้ ในที่สุดอคินก็เริ่มเปิดใจและเผยเรื่องราวในอดีตที่ซ่อนไว้ให้ธันได้รู้จนทั้งสองกลับมาเข้าใจกัน โดยมีเนเน่และมาวินเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ของพวกเขาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเรื่องราวความรักครั้งใหม่กับหัวใจเดิมของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไร พวกเขาจะก้าวข้ามอดีตและจับมือกันก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรติดตามได้ใน RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิม ทุกวันเสาร์เวลา 22:30 น.ทางช่องวัน 31 ผู้กำกับ สถานพงษ์ลิ้มวงทอง ทีมนักแสดง ปีเตอร์ ปรัตถกรดวงสว่างรับบทเป็นธัน กอล์ฟ คุณาวุฒิจิรติกรรับบทเป็นอคิน บี อภิสิทธิ์แสงมิ่งรับบทเป็นปอน เยีย โชติทัศน์เจตธำรงชัยรับบทเป็นดลพัฒน์ แอราธรจุนเกียรติจิตวโรดมรับบทเป็นมาวิน เลอา ลลินดาตันประเสริฐรับบทเป็นเนเน่ อ่ำ อมรินทร์นิติพลรับบทเป็นคุณปู่กัน ตุ๊ก ชนกวนันท์รักชีพรับบทเป็นคุณย่าดา รัศมีแขจำฟ้าเกื้อล้นรับบทเป็นพี่ตู่ บอสของอคิน อ้วน รังสิตศิรนานนท์รับบทเป็นพี่นัท เนย วรัฐากาชัยรับบทเป็นเมย่า แม่ของมาวิน มิ้น ดวงพรศรีสุขรับบทเป็นนลิน แม่เนเน่ อิง ธนชชาเทพหัสดินณอยุธยารับบทเป็นฝ้าย การ์ตูน กฤตยาเอี่ยมมนพมณีรับบทเป็นไมาย แบม รินรดาวิสุทธิอาริรักษ์รับบทเป็นบีม มีนากิ รมิยาบรรดาประณีตบุญยทัพรับบทเป็นมีน ชาง พรพัฒน์แผ่นภาคนกรับบทเป็นเอเจ วุฒิชาติวุฒิรุ่งโรจน์สุพรรับบทเป็นอินดี้ ขอ